เวลา 17:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า Sirivannavari นารีรัตนราชกัญญาไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมาฆบูชาพุทธศักราช 2565 ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหยิบเทียนชนวนจุดไฟที่โคมไฟฟ้าซึ่งเจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวายแล้วพระราชทานเทียนชนวนที่ทรงจุดแก่พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธี เชิญไปถวายเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจุดเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศพระราชทานไปจุดเป็นพุทธบูชา5พระอารามประกอบด้วย วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามวัดบวรนิเวศวิหารวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามและวัดนิเวศธรรมประวัติจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จากนั้นพระสงฆ์30 รูปเจริญพระพุทธมนต์ทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาศิลาทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีลพระเทพวชิระมุนีวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องโอวาทปาติโมกขถา วันมาฆบูชาเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์หลักคำสอนสำคัญอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาแก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกหลังตรัสรู้สรุปใจความสำคัญคือทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้บริสุทธิ์ และวันมาฆบูชายังเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวันจตุรงคสันนิบาต โดยเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกัน4ประการได้แก่ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3ซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์มีพระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมกันพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายณวัดเวฬุวันเพื่อสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญา6และพระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้าหรือเอหิภิกขุอุปสัมปทา